น้องเมอฌินไปเก็บขวดมาให้ป๊าป๊าครับจะใส่ขยะถังขยะเร็ว โอเคมาช่วยกันเร็ว โอเคครับมาโอเคเก่งมากเราเอาใส่นี่ ใส่นี่ปึ๊บอ่ะเอามาอีกครับ เอามา โอเคเก่งมากครับปึ๊บอ่ะเอามาอีกครับ ทิ้งใส่ขยะเลยนี่ไงเอาไว้ขาย เอาไว้ขาย เอาไว้ขายครับ โอเคไปเอาเข้ามาครับลูกไปเก็บมาช่วยกันแล้ว เอามาอีกครับ โอเคเก่งมากๆเลยเอามาอีกแล้วป๊าป๊าก็ทิ้งใส่นี่เลยปิ้ว ปิ้วเห็นไหม ก็ทิ้งใส่ตรงนี้เลย โอเคครับช่วยกันจะหมดแล้วลูกเก็บมาอีกแล้ว เอามาอีกครับมา โอเคเก่งมากเลยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคโยนให้ <laughs> ช่วยป๊าป๊าอีกเหรอ มาเอามาสิลูก โอเคเก่งมากๆครับ <laughs> ไปไหนเอาไปจ่ายตังค์ลูก มาน้องมาป๊าป๊าพาไปจ่ายตังค์แล้วกลับบ้านมา น้องเอากี่อันเอาสองอันเลยเหรอครับ เมอฌิน โอ้ย น้องดื้อจัง เฮ้ยมาเร็ว ฝั่งไหนวะเนี่ย ไหนตัวไหนลูก ไหนตัวไหนบ้าง ไหนอะ จะเอาหมดเลยเหรอมันเยอะไปเปล่า เอาไหนกันแน่ ไหนแพะ อันนี้เป็นรถ เอาอันนี้เหรอ ไปแกะอยู่นู่นปะ ขอบคุณครับก่อน ไหนขอบคุณครับที่สวยก่อนขอบคุณครับก่อน หอมแก้มป๊าป๊าด้วยหอมแก้มป๊าป๊าด้วย โอเคอ่ะถือปะปะอุ้มไปปะ อันนี้เอาเก็บเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้อย่างเดียวแล้วกัน อ่ะปะ เอาปะอุ้มมา เอาด้วยเหรอเอาอันเดียวพอ น้องทำอะไรลูก น้องใส่ชุดนอนแล้วทำไมไม่นอน น้องมันเล่นอะไรครับเนี่ย ฮะ อะไรครับ สีระบายสี อันนั้นสีลูก ทำไมน้องไม่นอนครับ น้องอยากได้เหรอ อยากได้ไหมครับ มันเล่นไม่ได้นะลูก เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวซื้อให้มา ปะเอาไปจ่ายตังค์ให้มีไปจ่ายตังค์ปะ เอาไปใส่รถเข็นไปใส่รถเข็นปะเราจะไปจ่ายตังค์ละ อันนี้น้องลุกก่อน เอาไปใส่รถเข็นนู่นครับ น้องครับ อ่านหนังสือ อะไรครับ โอเคปะไปเก็บไปจ่ายตังค์ปะ ปะครับเดี๋ยวพี่เข้ามาแล้วเร็วลุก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 เร็ว เอาจ่ายตังค์ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ครับ อ้าว มาฝั่งนี้จ่ายฝั่งนี้ครับ ไปนู่นละ เมื่อกี้น้องกวนตาไหมเมื่อกี้ กวนตาไหมครับ เนี่ยน้องป๋าจัดการเองเนี่ยน้องชอบพูดมั่วตลอดเลย น้องเชื่อป๋าป๋าสิงั้นถ้าน้องไม่ดื้อป๋าป๋าไม่ให้ดูนะอ่ะน้องน้องนอนน้องนอนนอนโอเค นอนดีๆครับนอนรอป๋าป๋าจะให้ เมื่อกี้น้องได้เถียงป๋าป๋าไหม เนี่ยก็น้องก็เป็นแบบนี้ไงเวลาป๋าป๋าพูด เวลาป๋าป๋าพูดน้องก็เถียงแบบนี้แหละ งั้นสวัสดีครับก่อนป๋าป๋าจะให้ดูสวัสดีครับก่อน bye bye ด้วย bye bye ด้วย อ่ะทีนี้นอนลงครับอ่ะนอนลงนอนลงโอเค เก่งมาก ห้ามดื้อนะ
เพื่อช่วยใครทำให้ใครถูกไหมฮะแล้ววันนี้ภารกิจตรงส่วนนั้นต้องยอมรับว่ามันไม่มีแล้ว ถูกไหมให้ผมอยู่ยังไงฮะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมาตอนปี62
เอาไหม
น้องช้าๆลูก มาชินครับขึ้นเร็วไปหรือเปล่า ไม่ต้องรีบลูกเดินช้าๆครับ เก่งเกิน เข้าไปหายายเหรอ ไหนไหนเปิดให้หนึ่งสองเอามือออกเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้ว หัวชนอีก เฮ้ย บ๊ายบายครับ
แล้วมันจะตก
มันจะตกกับลูก
แล้วขาจะหัก
เกินไปนะเนี่ยมันยืนตบมือเต้นอยู่
แล้วขาจะโดนเสี้ยน
เสี้ยนก็ตามมะพร้าวอ่ะ
มาดูหนังดีกว่า
เชอะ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  เต้นแล้วครับ ตึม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  นะครับ เชอะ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  เอา โอ้ยน้อง ขอสักทีเดียวเถอะ
ยิ้มหวานหวาน
อร่อยไหมครับ
ยัมมี่ไหมยัมมี่
เก่งมากเลย ทุจ้าก่อนทุจ้าพักก่อนทุจ้าก่อน
เอามาชินขอพรมาชินขอพรก่อนให้มาชินเรียนเก่ง
เฮ้ยหัว เดี๋ยวไหม <laughs> ดีนะเก่งคอทัน
ๆเอาแขนค้ำไว้
เออถ้าไม่แข็งเอาไว้หัวฟาดพื้นเมื่อกี้
ล้มบ่อยชำนาญ
ขาไม่ได้ว่าหนูครับลูกหนูเก่งมากเลยหนูรู้จักทรงตัวด้วยโอ้เด็กอายุแค่1 ขวบเองรู้จักทรงตัวเก็บหัวงอเข่า เก่งมากเลยครับ